สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะพาไปตะลุยกินที่ตลาดโบราณบ้านเพอยู่ที่จังหวัดระยอง ในตลาดนะคะมีของกินให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะคะ และร้านแรกที่เรามาจัดนะคะ จะเป็นร้านของทะเลเสียบไม้ย่างป้าปิ่งค่ะ ร้านนี้นะคะจะมีทั้งปลาริวกิวหมึกไข่หมึกหอยนะคะ พอสั่งเสร็จเขาก็จะไปย่างเตาถ่านให้ร้อนๆเลย ปลาริวกิวคือเนื้อนุ่มหวานมาก ส่วนหมึกย่างนะคะ เนื้อก็จะหนึบๆเคี้ยวเพลินๆดีค่ะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านของทะเลทอด เมนูแรกที่เราจัดนะคะ เป็นเมนูปูจ๋าราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ปูจ๋าทอดออกมาข้างนอกกรอบข้างในฉ่ำนะคะ รสชาติจะหวานๆหน่อย ส่วนอันนี้เป็นกุ้งชุบแป้งทอด กรอบดีกุ้งสดด้วยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นหมึกกระตอยชุบแป้งทอดค่ะ เขาจะมีน้ำจิ้มรสชาติหวานๆเผ็ดๆมาให้จิ้มด้วย เวลากินระวังหมึกกันนิดนึงนะคะ และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านปลาหวานย่างกรอบค่ะ ของร้านนี้เขาจะเอาปลาหวานไปอบก่อน จากนั้นจะเอามาย่างบนเตาถ่าน เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะโรยงาขาวคั่วลงไป ซึ่งปลาหวานของที่นี่นะคะ จะมีความกรอบไม่เหมือนกับปลาหวานนิ่มๆทั่วไปค่ะ กินเพลินสุดๆเลยค่ะ และร้านถัดมานะคะ เป็นร้านไอติมไข่เค็มหมูหยอง ของร้านนี้นะคะ จะมีทั้งแบบใส่ไข่เค็มแล้วก็ใส่ไข่เยี่ยวม้า ในหนึ่งถ้วยนะคะ จะได้ไอติมทั้งหมด สาม ลูกค่ะ มีรสชาติกะทิ ชาไทยแล้วก็ไรซ์เบอร์รี่ สามารถสั่งคารสกันได้ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะใส่หมูหยองปรุงรสลงไป ตามด้วยไข่เค็มหรือไข่เยี่ยวม้าที่เราสั่งค่ะหนึ่งถ้วยนะคะ จะได้ไข่ครึ่งฟองค่ะ เขาก็จะแกะออกจากเปลือกแล้วก็ใส่ลงมาในถ้วยแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งหลังจากที่ลองชิมนะคะ ส่วนตัวแพรชอบแบบใส่ไข่เค็ม รสชาติจะนัวๆมันๆ แต่ว่าไข่เยี่ยวม้าอันนี้แพรยังไม่ค่อยชอบค่ะ เพราะว่าแพรไม่ชอบกินไข่เยี่ยวม้าด้วย มาเลยรู้สึกว่าแปลกๆ ตอนกินนี่มีแอบเสียอาการเล็กน้อยค่ะ และถัดมานะคะ เป็นร้านหอยเสียบดองน้ำปลา ของเจ้านี้ส่วนตัวว่าหอยค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ส่วนน้ำปลาที่ดองก็รสชาติเค็มๆหวานๆ ไม่เค็มเกินไป และที่สำคัญเขาให้ลองชิมก่อนด้วย รสชาติดีจัดกลับบ้านมาหนึ่งโลเลย และร้านถัดมานะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย เป็นทอดมันปลาอินทรีค่ะ เขาจะไม่ได้ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ทอดมันเนื้อนุ่มหนึบมาก ส่วนอันนี้นะคะ เป็นห่อหมกย่าง เป็นห่อหมกทะเล รสชาติเครื่องแกงเข้มข้นเลยค่ะ ตัวห่อหมกนะคะ จะมีรสชาติหวานนำนิดๆแพรว่ากินคู่กับพริกน้ำปลาคือเหมาะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินมาตลาดสดกันต่อ อันนี้จะเป็นร้านปลานะคะ ปีปลาให้เลือกหลายอย่างเลย แล้วเขาก็รับทำเป็นเมนูต่างๆด้วยค่ะ จะทอดจะราดพริกก็คือทำได้หมดเลยนะคะ แต่วันนี้แพรจัดเป็นไข่ปลาอินทรีทอดกระเทียม อันนี้นะคะ แพรขอแอบไปยืนดูตอนเขาทอดมาค่ะ พี่เขาทอดใช้น้ำมันใหม่ให้เราเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะเอาไข่ปลาอินทรีนะคะ ลงไปทอด ไข่ปลาเขาจะใช้เป็นเส้นเล็ก ถ้าเป็นเส้นใหญ่แนะนำให้เอาไปทำเป็นพวกต้มยำจะเหมาะกว่านะคะ เสร็จแล้วนะคะเขาก็จะโรยกระเทียมเจียวให้แบบนี้ แล้วก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด กัดเข้าไปนะคะ คือไข่ปลาเต็มๆคำ รสชาติมันมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดตัดกันเข้ากันดีสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ รอบวงคือกินครบทุกคนแล้วถูกใจทุกคนเลยค่ะ และในตลาดนะคะยังมีร้านอาหารทะเลอีกหลายร้านเลยค่ะ มีทั้งแบบสดแบบเป็นแบบตาย และบางร้านนะคะเขาก็รับปรุงเป็นเมนูต่างๆด้วย สามารถเดินเลือกซื้อกันได้ตามสะดวกเลยนะคะ แต่ถ้าใครจะซื้อกลับนะคะ ในตลาดแพรเห็นมีร้านกล่องโฟมแล้วก็พวกร้านเตาด้วยค่ะ สามารถไปจัดกันได้เลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นกะปิเคยกุ้งกับเคยล้วนๆ อยากจะบอกว่ากระปุกที่เป็นเคยคือหอมมากค่ะ อยากเอาไปกินคู่กับมะม่วงเลย และร้านถัดมานะคะ แพรจัดเป็นของฝากกลับไปฝากแม่ค่ะ เป็นปลาหมึกกระต้อยเอาไปทอดน่าจะอร่อย และในตลาดนะคะ จะมีพี่ขับรถขายพวกปลาอินทรีน้ำตื้นด้วยค่ะ แล้วเขาจะมีแบบทอดมาให้เราชิมด้วย พอชิมแล้วนะคะ นี่ก็รีบจัดกลับบ้านเลย ราคาไม่แรง และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านทุเรียนอบเนยกับอบเกลือค่ะ ร้านนี้นะคะ กลิ่นทุเรียนอบคือหอมมากทุกคน ที่สำคัญเขามีให้ชิมก่อนด้วย พอกินเสร็จแล้วนะคะ แพรก็เลยติดใจจัดกลับบ้านมาทั้งอบเกลืออบเนยเลยค่ะ และถ้าใครไประยองนะคะ ลองแวะไปเดินตลาดนี้กันดูนะ